ยังพูดไม่รู้สึกเลย ฉันรักเธอ ต้องพูดเหมือนรักจริงๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำ
ค่ะพี่ชา ฉันรักเธอ
ยังไม่เฟียวเลยมะลิ ลองอีกทีสิ คราวนี้มองหน้าฉันแล้วพูด
ดีขึ้นอยู่
ฉัน
ลด
รักเธอ
ยังไม่ใช่อ่ะ ลองพูดช้ากว่านี้ เหมือนกำลังว่าจะเสียเขาไป
ฉันรักเธอ
มะลิ เธอไม่ต้องร้องไห้ก็ได้นะ ไม่ต้องอินขนาดนั้น
ฉันไม่ได้อินกับบทนะคะพี่ชา ฉันพูดจริง ฉันไม่ได้ซ้อมแล้ว ฉันรักพี่จริงๆ
มะลิ
ดีอยู่
อย่าพูดงั้นสิ ฉัน
ทำไมคะ กลัวว่าฉันจะเล่นดีเกินไป หรือว่ากลัวว่าพี่จะเผลอเชื่อจริงๆ ถ้าพี่ก็รู้สึกไม่ต้องพูดหรอกค่ะ แค่ยืนนิ่งๆ แบบนี้ฉันก็รู้หมดแล้ว
เอาตบมือก่อน เอาให้เพื่อนๆคอมเมนต์ก่อนเป็นไง ดีขึ้นมากเลยกว่าเมื่อกี้นี้เลยแค่ไม่กี่นาทีเองหนูลองคิดดูดิว่าถ้าหนูซ้อมทุกวันเป็นเวลาแบบว่าอาทิตย์2อาทิตย์หนูจะได้ขนาดไหนเนาะ ช่วยเรื่อง